สวัสดีครับเนมจากช่อง KNOW Name นะครับวันนี้ KNOW Name พาซิ่งนอกสถานที่อีกแล้วนะครับกับคำถามพี่ๆทางบ้านนะครับทักทักเข้ามาเยอะมากเลยเนาะพี่ครับถ้าผมจะซื้อเบนซ์ตาถั่ว ดับเบิลยู สองศูนย์สาม นะครับเบนซ์ ดับเบิลยู สองศูนย์สอง หรือ สองศูนย์สี่ เนี่ย C Class ทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่ต้องดูแลอะไรบ้างต้องซ่อมเท่าไหร่แพงขนาดไหนต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับคุณต้องดูนี้ก่อนที่จะซื้อเบนซ์ C Class ครับเดี๋ยววันนี้เรามาที่อู่นะครับ เป็นรถของเราแล้วก็รถของลูกค้านะครับประมาณ สี่ห้า คันเลยวันนี้มีแต่เบนซ์ C Class หมดเลยนะครับตั้งแต่ สองศูนย์สองจน สองศูนย์สี่ เลยมาดูครับว่าต้องใช้เงินเท่าไหร่แล้วส่วนใหญ่เขาเสียด้วยอะไรมานะครับไปถามด้วยจากมือช่างเลยจะไปดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ KNOW Name นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ให้พี่ๆดูนะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันครับ ทีนี้นะครับเราจะพูดเกี่ยวกับ C Class โดยเฉพาะนะครับวันนี้มีรถ สามสี่ คันให้ดูนะจะเป็น C Class ทั้งหมดนะครับขวามือเราจะเป็น ซี ดับเบิลยู สองศูนย์ สองศูนย์สี่ นะครับจะมี ดับเบิลยู สองศูนย์สาม สองตัวนะครับเป็น ซี สองร้อย คอม กับตัวนี้ ซี สามสอง เอ็ม จี รถในช่องเราเองนะครับรถผมเองแล้วก็ ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่า สองศูนย์สาม สองศูนย์สี่ แต่ละคันอาการเป็นยังไงบ้างมาตอนแรกนะครับจริงๆเครื่องอ่ะไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่แค่ เครื่องมันเดินไม่เต็มสูบนะครับเราก็เลยให้ช่างจัดการเช็คนะครับเดี๋ยวมาดูว่า before อาการเป็นยังไงนะครับแล้วเขาวินิจฉัยว่าเป็นยังไงเรามี ดับเบิลยู สองศูนย์สอง นะครับอาการความร้อนขึ้น ช่างเขาน่าจะเกี่ยวกับอะไรพี่
ฝาสูบ
ฝาสูบ
ฝาสูบน่าจะผุอ่ะ
เนี่ยเมื่อกี้เขาส่องไฟดู
มันมีน้ำหายไง
อ๋อน้ำหาย
ใช่น้ำมันหาย
เปิดฝา
เปิดฝามาดูว่าฝามันผุไหม
อ๋อ
เปลี่ยนโปรเกนแค่นั้นแหละ
ค่าใช้จ่ายมาเท่าไหร่พี่
น่าจะเฉียดหมื่นอยู่มั้งตัวเนี้ย
เฉียดเฉียดหมื่นพี่ตัวเนี้ย
อ่า
ดับเบิลยู สองศูนย์สอง มีอะไรที่ซ่อมแพงมากไหม
ตัวนี้เหรอ
ที่ใช่ จริงๆมันน่าเล่นนะราคามันแสนกว่าบาทแล้ว
จริงๆแล้วไอ้พวกนี้ส่วนมากจะมีปัญหาเรื่องไอ้เรื่อง speed มันอะกล่องเนี้ย
กล่อง Idle Speed
อืม
ทำไมพี่มันเสียบ่อย
ใช่
ราคาประมาณเท่าไหร่พี่
นี่น่าจะสี่พันกว่าบาทมั้งใช่
ตัวนี้เหรอ อ๋อกล่องตัวนี้คล้ายๆกับ Air Max ป่ะ
ไอ้ตัวนี้มันลิ้นไอ้เรื่อง speed
Idle Speed
อ่า
อ๋อ
กล่องมันอยู่นี่
ทำไมเสียบ่อยอ่ะ ตามอายุ
ตามอายุงานนั่นนะนี่
กล่องนี้เหมือนกันอ๋อกล่องนี้
นี่นี่นี่
กล่องประมาณเท่าไหร่พี่
เดี๋ยวนี้มันรู้สึกมันจะหกพันมั้ง
หกพัน
ใช่ มันต้องโปรแกรมมันด้วย
แต่ แต่อะไรเยอะนะ
อะไรเยอะอะไรเยอะอยู่ตัวนี้
อ๋อก็คือซ่อมรุ่นนี้ซ่อมไม่แพงอยู่ละ
ไม่แพง
ดับเบิลยู สองศูนย์สอง
ไม่แพงตัวนี้
โอเคพี่เห็นคันหลังเนี่ยสองศูนย์สามโหคันนี้เป็นเป็นชุดแต่งบาบัสด้วยนะครับคันนี้ซ่อมอะไรบ้างพี่
นี่มันที่ช่วงล่างเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์
เช็ค แต่อันนี้เปลี่ยนทั้งระบบอ่าอยากอยากรู้ค่าใช้จ่ายอ่ะอย่างเงี้ยคันนี้ทำช่วงล่างเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์
ใช่เปลี่ยนทั้งระบบ
ประมาณเท่าไหร่พี่
มันมีหมื่นกว่าบาทอยู่แล้วตัวเนี้ย
หมื่นกว่าบาท
ใช่
อ๋ออย่างช่วงล่างปกติไหม
พูดถึงว่ามันก็ปกติอยู่มันไม่ได้มีอะไรมากไงรถคันนี้แต่ว่าเขาเพิ่งซื้อมา
อ๋อเพิ่งซื้อมา
ไอ้รถพวกนี้เขาเพิ่งเอามา
โอ้นี่สภาพดีเลยนะเนี่ย
เอามาเสร็จปุ๊บเขาก็ต้องมาให้เราเช็ค
เช็คหมดทุกอย่าง
เช็คหมดทุกอย่างว่าเขาจะต้องทำอะไรบ้าง
อ๋อวิธีการพลิกก็ยก
อ่า
ยกดู
แล้วดูว่ามีอะไรหลวมอะไรสึกก็แจ้งเข้าไป
อ๋อ
เปลี่ยนทั้งเครื่องทั้งเกียร์
เปลี่ยนแท่นเครื่องแท่นเกียร์
ของเหลวทุกอย่าง
อ๋อของเหลวก็ก็หมื่นกว่าบาทแหละรุ่นนี้ ไม่ยากนะครับ ซี สามสอง เอ็ม จี คันนี้นะอันนี้รถผมเองอาการตอนมาคือสูบสี่ห้าหกเดินผิดปกติ
ผิดปกติ
พี่วินิจฉัยยังไงบ้างอะ
ตอนนี้ก็หนึ่งอะหัวฉีดอะ
หัวฉีด
หัวฉีดเช็คแล้วไม่ใช่มันน่าจะเป็นที่กล่องกล่องสั่ง ยกหัวฉีดเยอะเกินมันก็เป็นไง
อ๋ออาการคือที่บอกว่าหัวฉีดมันดำ
ใช่
ใช่ไหมพี่
ใช่หัวเทียนนี่จะดำทุกหัวเลย
หัวเทียนดำอ๋อ
สี่ห้าหกนะ
สี่ห้าหกเครื่องตัวนี้เครื่อง วี หก นะครับเกียร์ตัวเดียวกับตัวนู้นปะเครื่องคนละตัว
ตัวเดียวกันเครื่องตัวละตัวแต่เกียร์ตัวเดียวกัน
เกียร์ตัวเดียวกัน
ใช่
อ๋อ ตัวหกสูบอะไรหายากไหมพี่
อ๋ออันนี้ก็หายากอยู่
เพราะมันเพราะมันไม่ค่อยมีเนาะ
ไม่ค่อยมี
อืมอย่างนี้น้ำมันเกียร์เท่ากันน้ำมันเครื่องอาจจะแพงกว่า
เข้าใช่น้ำมันเครื่องจะแพงกว่าเพราะมันใช้เยอะ ถ้าตัวนู้นมันจะเป็นเครื่องแค่หกหกลิตร อันนี้เจ็ดลิตรกว่า
โอ้พี่กล่องเบนซ์อะอย่าง C Class เงี้ย ดับเบิลยู สองศูนย์สาม กล่องเสียบ่อยไหม
บ่อยนะ
เพราะอะไรอะ ตามอายุ
มันเอากล่องมาไว้ในห้องเครื่องไง
อ๋อกล่องอยู่ตรงนี้
ถูก
จริงๆกล่องซ่อมได้ไหมพี่ ไหน
มันก็ยากอยู่
นี่ใช่ไหมครับอันนี้กล่องตัวไหน
อันนี้มันกล่องสีขาวตัวนี้
อ๋อนี่กล่อง C Class ตัวนี้
อืม
ซ่อมยาก
แล้วอันนี้มัน
ซ่อมได้ใช่ไหม
ซ่อมได้แต่มันต้องมีเวลาเช็คนิดหน่อย
อ่ะอย่างนี้กล่องตัวไหนพี่
อันนี้มันกล่องคันโน้นไอ้กันไอ้ซีสองร้อยอ่ะ
ดับเบิลยูสองศูนย์อ๋อ ดับเบิลยู สองศูนย์สี่
สองศูนย์สี่
อ๋ออันนี้อ่ะสองศูนย์สามเนี้ยซ่อมกล่องพี่เจอเคสประมาณเท่าไหร่
ก็อย่างน้อยนี่มีเจ็ดแปดพัน
เจ็ดแปดพันแต่ถ้าไม่หายก็ซื้อใหม่ก็ก็ยังมี
ถูก ถ้าไม่หายก็ซื้อใหม่โปรแกรมใหม่
โปรแกรมใหม่
ถูก
คือจริงๆเครื่องไม่ค่อยน่ากลัวเนาะส่วนใหญ่เสียที่ระบบกล่อง
ระบบไฟวันนี้แหละมันเยอะกล่องมันร้อน
อ๋อ กล่องมันร้อน
ใช่
ก็เสียอยู่เท่าที่ผมดูเสียมีสองแบบนะพี่โปรแกรมกับเสียที่ฮาร์ดแวร์กับซอฟต์แวร์เนาะ
ถูกถูก
ก็คือซ่อมได้หมดตอนนี้
ทำได้หมดเดี๋ยวนี้
สองศูนย์สี่เลยพี่อันนี้จะเป็นรุ่นยอดนิยมส่วนใหญ่อันนี้คันนี้เสียอะไรพี่
อันนี้มาเปลี่ยนพัดลมมาน้ำ
พัดลมหม้อน้ำประมาณเท่าไหร่พี่
ใช่ น่าจะเจ็ดพันกว่าบาทอยู่
เจ็ดพันกว่าบาทเดี๋ยวมาดูรถคันนี้นะครับ อาการเข้ามาเป็นยังไงอ่ะ
ก็คือพัดลมไม่ทำงาน
อ๋อพัดลมไม่ทำงานถ้าไม่เปลี่ยนนี่มีปัญหาเรื่องความร้อนเลยไหม
ก็นี่ก็ความร้อนขับมาไม่ได้ก็รถสไลด์มานี่พัดลม
พี่เช็คยังไงว่าไม่ทำงานคือมันไม่ทำงานเลยปะ
ไม่ทำงานเลย
ปกติถ้าเบนซ์ตัวนี้มันทำงานกี่ระบบอ่ะ
มันจะมีสองระบบก็คือร้อนทำงานก็ speed แอร์
อ่า speed แอร์
ถูก
ก็คือถ้าสตาร์ทเครื่องแล้วพัดลมไม่ทำงาน
ถ้าเราสตาร์ทเครื่องแล้วเนี่ยเปิดแอร์พัดลมไม่ทำงานก็ตัวนี้เสียอย่างเดียว
อ๋ออย่าอย่าทนขับเนาะ
ถูกมันจะเป็นไฟรูปแดงๆขึ้นหน้าจอเลย
อ๋อเราเคยเจอเราเคยซ่อมตัวนี้บ่อยนะครับ
ครับ
แล้วก็มีอะไรเสียบ่อยพี่กล่อง
กล่องนี่แหละก็กล่องมันจะมาอยู่นี่ไง นี่
อ๋อ อยู่ข้างเครื่อง
ดูตัวสองศูนย์สี่ในเครื่องอีโก้เครื่องไอ้เทอร์โบอะไรเนี่ยตัวนี้ชอบมีปัญหา
เสียบ่อยมากเพราะกล่องอยู่ตรงนี้นี่เองซ่อมกล่องแพงกว่าปกติไหม
ใช่ พูดถึงมันเป็นบางคันนะ ถ้ามันเยอะก็มีหมื่นกว่าบาทอะ
อ๋อ ถ้าซื้อใหม่นี่ประมาณเท่าไหร่พี่
สองหมื่นกว่า
สองหมื่นกว่า
ต้องมีค่าโปรแกรมอีก
อ๋อ ค่าโปรแกรมอีก
มันจะมี ของจีน
อาการแล้วอาการเป็นยังไงอ่ะที่บอกว่ามันเสีย
อันนี้มันฟ้องเรื่องหนึ่งสองสามสี่สูบจุดระเบิดไม่ได้
อ๋อ ถ้าเกี่ยวกับทำงานปกติก็จะเป็นแบบนี้หมดเลย ระบบอื่นที่เจอบ่อยๆมีอีกไหมพี่
ไม่มีนะตัวนี้จะไม่ค่อยมีอะไร
ช่วงล่างก็ประมาณไม่แพง
ไม่แพงไม่แพงช่วงล่างก็ปกติธรรมดา
ส่วนใหญ่ใช่ไหม ดับเบิลยู สองสี่ จริงๆที่ที่น่ากลัวก็คือพวกความร้อนกับกล่อง
กล่อง
เนาะ แอร์ที่ผมเคยเจอก็
แล้วก็ไอ้กล่องล็อกคอนะ
กล่องล็อกคอ
อ่า ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ สองหนึ่งหนึ่งมันใช้ตัวเดียวกันสองศูนย์เจ็ดส่วนมากมีปัญหาเรื่องกล่องล็อกคอ
ยังไงพี่ปัญหายังไงอะ
มันชอบตัวปลดล็อกคอมันอ่ะ
อ่า
พอเสียบกุญแจปุ๊บมันจะ ฟึดฟัดให้ใช่ไหม
อ่า
บางทีมันไม่ทำงานน่ะนะมันสตาร์ทไม่ได้
อ๋อ
กล่องเล็ก
ประมาณเท่าไหร่
ๆพร้อมโปรแกรมด้วยมันหมื่นกว่าน่ะหมื่นสามหมื่นสี่อ่ะ
จริงๆแม่ง mechanism เครื่องไม่ค่อยมีปัญหาเลยเนาะ
นี่ก็มี
แม่งมีแต่ระบบไฟฟ้า
ระบบไฟฟ้าวะเนี่ย
พัดลมหม้อน้ำเจ็ดพันกว่าบาทเออแล้วพี่แล้วอย่างเงี้ยแผงเงี้ยหม้อน้ำเงี้ยกี่แพงปะ
อันนี้หม้อน้ำนี่หม้อน้ำ
หม้อน้ำแพงไหม
หม้อน้ำลูกนึงน่าจะ หกพันกว่าบาทมั้ง
หกพันกว่าบาท มาดูอีกคันหนึ่งครับสองศูนย์สี่เหมือนกันว่าด้วยเบนซ์อย่างเดียว คันนี้คืออาการกล่องเมื่อกี้เลย
ใช่กล่องเมื่อกี้กล่องคันนี้แหละ
อาการมันขึ้นยังไงพี่
คือมันสั่นไง
สั่น
สั่นในรอบ ช่วงเช้าเช้าเย็นเย็นน่ะมันจะติดเครื่องแล้วสุดๆๆๆทุกอย่างมันก็จุดระเบิดไม่ได้แต่พอมันร้อนแล้วมันจะนิ่งปกติ
อ่า อ๋อ ปกติพี่เช็คก็เช็คจากกล่องก่อน
ใช้กล่องเพราะว่า
เช็คสัญญาณมา
เพราะว่าถ้าจับเป็นโค้ดมันขึ้นเนี่ยมันขึ้นจุดระเบิดอ่ะ มันฟ้องคอยหนึ่งถึงสี่อ่ะ
อ่า เหมือนกับ
แต่มาเช็คเราเอาคอยมาลองปุ๊บมันไม่ได้มีปัญหาเรื่องคอยเลยมันอยู่ที่กล่องเพราะตัวนี้เป็นตัวสั่งจ่ายกล่องเนี่ยสั่งจ่ายไปหาไฟพวกนี้ไม่ได้
C Class ผม อ๋อ วิธีเช็คก็คือเช็คน้ำมันเช็คเช็คคอยก่อน
ถูกเช็คนะพวกน้ำมันเช็คคอยว่าเอาคอยคันหนึ่งมาลองปุ๊บมันยังมีปัญหาอยู่
อืม
แล้วโค้ดมันยังอยู่ตัวเดิมน่ะ
อืม
กล่องอย่างเดียว
โอเค อีกอย่างพี่ เนี่ย ปั๊มเนี่ย นี่คือปั๊ม เอ บี เอส ป่ะ
ใช่ปั๊ม เอ บี เอส
รุ่นปีนตัวนี้เสียบ่อยไหม
ไม่ค่อยเสียล่ะ
ไม่ค่อยเสียเลย
ไม่โน่นน่ะจะเป็นพวกสองหนึ่งหนึ่งชอบมีปัญหา
เหรอ ตัวประมาณสองหนึ่งหนึ่งมันมีสองตัวพี่สองหนึ่งหนึ่งใช่ไหม
ใช่มันจะมีปั๊ม เอส วี ซี กับลูกตุ้ม
อ่า ถ้า เอ บีซี
ก็
ก็จะแพงหน่อย
แพงหน่อยถ้าลูก
แต่เดี๋ยวนี้ซ่อมถูกแล้วนี่ เดี๋ยวนี้ซื้อเทียบได้
ซื้อเทียบได้แต่ว่าเราต้องหาเบอร์ให้มันตรงไม่งั้นมัน ไม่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 ตรงกัน
อ๋อ
มันสื่อสารกับกล่องไม่ได้กล่องเครื่องยนต์นะ
งั้นจริงๆสองศูนย์สามสองสี่นี่ก็ไม่ได้แพงมากเนาะ
ไม่ไม่
อะไหล่หายากนะพี่
หาง่ายแล้วเดี๋ยวนี้
เออ อีกอย่างเครื่องกับเกียร์ สมมุติเครื่องตัวเนี้ย ถ้าพังจริงเครื่องประมาณเท่าไหร่พี่
เครื่องตัวนี้เหรอเป็นเทอร์โบ รู้สึกจะสี่หรือห้าหมื่นอยู่นะตัวนี้
สี่ห้าหมื่น
แต่ถ้าเป็นตัวโน้นนะประมาณสามหมื่น
อ๋อสองศูนย์สามยังถูกกว่า
ใช่
จริงๆถ้าอย่างเงี้ยผมเคยไม่เคยเจอเครื่องพังนะ
อื
ส่วนใหญ่ที่พังเพราะอะไรพี่
ม
น้ำน้ำ
น้ำ น้ำมันแห้ง
ก็คือวิธีการดูนี้ก่อนเนาะก่อนขับใช่ไหมพี่
อ่า
ก็คือเครื่องเย็นๆคือหมุนดูเลย
ใช่ใช่
ก็คือถ้าน้ำถ้าน้ำไม่ขาดไม่พังแน่นอน
น้ำไม่ขาดจริงๆมันก็จะไปเตือนที่หน้าจอเรานู่นแหละ
อ่า แต่คนส่วนใหญ่ทน
เตือนเลยไม่รู้
ทนขับ
มันขับมันอยู่ที่คนขับจะดูไม่ดูแค่นั้นเอง
อย่างที่สองผมว่าเนี่ย
พัดลมใช่
พัดลม
พัดลมนี่มันต้องต้องทำงานตลอด
คือถ้าความร้อนขึ้นนิดนึงก็คือหยุดแล้วดู
ใช่แล้วดูว่าหาสาเหตุว่ามันเกิดจากอะไรก่อน
อ่า โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับ
แต่ที่ ครับครับ
โอเคครับได้เห็นรายละเอียดของการซ่อม Benz C-Class นะครับจริงๆ Benz C-Class ซ่อมไม่แพงนะนะครับคุณได้เห็นแล้วว่ารถแต่ละคันน่ะจริงๆอย่างที่ผมบอกนะว่าจริงๆซ่อมตอนนี้อะไหล่มันมีเยอะนะครับขอให้รู้เท่านั้นแล้วจริงๆตอนนี้ เอ่อเอาคอมจิ้มรู้หมดทุกอย่างเลยนะว่าอะไรเสียนะครับดังนั้นผมขอเป็นหนึ่งในแหล่งข้อมูลให้พี่ๆได้ตัดสินใจในการซื้อรถมือสองนะครับได้ง่ายขึ้นนะครับอยากซื้ออยากขายอยากแลกอยาก turn รถเบนซ์คอมเมนต์หรือ add ไลน์ตาม KNOW Name ตาม คิว อาร์ Code ตามนี้ได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ KNOW Name ด้วยนะครับเจอกันที่ไหนก็ทักกันได้นะนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย